คุณรู้อะไรไหมคะ ถ้าคุณทำอะไรซ้ำๆ คุณมีโอกาสติดคุกโดยไม่รู้ตัว อุ้ยตายคุณพระ นี่เขาออกกฎหมายใหม่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กฎหมาย แต่เป็นกฎธรรมชาติค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรซ้ำๆ แปลว่าเรากำลังอยู่ใน comfort zone ค่ะ และ comfort zone ก็คือคุกชั้นดีค่ะ ที่ฝังเราไว้ ไม่ให้เราออกจากอิสรภาพค่ะ เพราะเราจะรู้สึกว่ามันคือพื้นที่ปลอดภัย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอะไรเรียกว่า comfort zone อะไรเรียกว่าการทำซ้ำเพื่อฝึก skill มันมีจุดต่างนะคะ วิธีเช็คง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว โอกาสที่มันจะถูกเกิน 80% เช่นคุณทำงาน งานนี้เป็นงานสมมติคุณทำตัดต่อ โอ้ยหลับตาทำยังได้เลยโอกาสจะผิดน้อย แปลว่าคุณกำลังอยู่ใน comfort zone แล้ว เพราะสิ่งนั้นมันเป็น skill ของคุณละนะคะ แล้วถ้าคุณไม่ขยายมันต่อ มันจะกลายเป็นคุกเลย ที่พอไปทำอะไรที่ยากกว่านี้ เริ่มกลัวแล้ว คุณจะมีความกลัวหลอกหลอนคุณทำให้คุณไม่กล้าออกจากคุกที่ขังคุณไว้ในใจ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการไปลงมือทำอะไรที่มันไกลตัวเลย อันนั้นจิตเราก็จะไม่อยากทำหน้าที่ของเราคือค่อยๆ ออกทีละนิดค่ะ ออกทีละนิดจาก comfort zone เช่น เราไปลองทำอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า edgy zone ค่ะ edgy zone คือโซนที่ทำให้เราเกิดความพยายามมากขึ้น เติบโตมากขึ้น ไปให้สุดขอบของตัวเองอีกนิดหนึ่ง โซนนี้จะทำให้คุณทำถูกอยู่ประมาณ 60 ถึง 80% จะอยู่แถวๆนี้จะมีโอกาสผิดได้ถึง 40% อันนี้เขาเรียกว่าโซนพัฒนาค่ะ โซนที่เราไม่ได้ชัวร์มาก พอทำได้ ฝึกได้ล้มได้ เรียนรู้ได้ จุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้มนุษย์เติบโต ฉะนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณติดอยู่ใน comfort zone ที่ทำอะไรแล้วก็ถูกตลอด ซ้ำๆย้ำๆแปลว่าคุณกำลังติดอยู่ในคุกแล้ว พาตัวเองออกอีก 1% ค่ะ ลองไปทำอะไรให้ขยายจากจุดที่เรารู้สึกสบาย ให้เป็นอึดอัดนิดๆนะคะ นั่นจะเป็นจุดที่ทำให้คุณออกจากคุกและสู่อิสรภาพอย่างแท้จริงค่ะ